ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก MottoCreator Channel กับการดูดวงไพ่ยิปซีกันนะครับ การดูดวงวันนี้ดูแบบ random เช่นเคยนะ การดูดวงของเราเป็นการดูในภาพรวมภาพกว้างพลังงานรวมไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดท่านหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันมีโอกาสที่จะตรงเป๊ะเลยก็ได้ หรือมีความคลาดเคลื่อนก็ได้เช่นกันนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ อย่านำเอาคำทำนายใด ๆ ในคลิปนี้ไปตัดสินใจเรื่องสำคัญมากๆ โดยเด็ดขาดนะ ให้รับชมรับฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นพอ หรือรับชมรับฟังไว้เป็นกำลังใจเท่านั้นนะครับ ท่านที่ต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อมาได้ตามไลน์นี้เลยนะ ในเวลาทำการเที่ยงวันถึง2ทุ่มโดยประมาณตามเวลาประเทศไทยผมอยู่ประเทศไทยนะครับ และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้นนะครับ จะไม่ทักใครจะไม่ติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น ท่านต้องติดต่อหาผมเองตามช่องทางที่ให้ไว้ช่องทางเดียวเท่านั้นไม่มีช่องทางอื่นนะ ส่วนท่านที่มาใหม่เพิ่งเคยรับชมคลิปผมเป็นครั้งแรกก็อยากเรียนเชิญให้มากดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ช่องนี้ไว้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆต่อๆไปนะ โอเคครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้าที่เจ้าทางอยากสื่อสารอะไรกับคุณน่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับสำคัญนะวันนี้นะ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับ ซึ่งผมได้ทำการสับไพ่ไว้เรียบร้อยแล้วตามขั้นตอนของไพ่ยิปซีเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มาดูกันเลยนะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้าที่เจ้าทางอยากสื่อสารอะไรกับคุณบ้างวันนี้คุณได้ไพ่5เหรียญ Five of Pentacles 4ดาบ Four of Swords 7ถ้วย Seven of Cups เด็กดาบเด็กถือดาบ Page of Swords The Chariot ใจร้อนปะเนี่ยThe Fool โอเค รู้ละ6เหรียญ Six of Pentacles Strength เอ้ยใบนี้มาสบายใจขึ้นหน่อย The High Priestess Temperance The Magician แล้วก็ The Hierophant โอเค มาเริ่มดูจากใบแรกแถวแรกกันเลยนะ ช่วงเวลานี้คุณอาจจะมีการเจ็บป่วยกายใจใด ๆ อยู่บ้างก็แล้ว แต่บางท่านอาจจะมีความเจ็บป่วยทั้งร่างกาย เดินเหินไม่สะดวกเคลื่อนไหวไม่สะดวก หรือมีความเจ็บปวดใด ๆ บ้างอยู่นะครับ มีโอกาสเป็นไปได้ หรือแม้แต่เป็นความเจ็บปวดทางใจ ความเครียดสะสมอะไรแบบนี้นะครับ ถ้าท่านกำลังป่วยกายป่วยใจอยู่ไม่ว่าจะมากหรือน้อยก็แล้วแต่ขอให้ไปรักษาให้ตรงจุดนะครับ การดูดวงผมย้ำเสมอว่าใช้ดูเป็นแนวทางเท่านั้น หรือดูเป็นกำลังใจเท่านั้น แต่ถ้ามีอาการเจ็บป่วยกายใจขอให้พบแพทย์ หรือทำการรักษาให้ตรงจุดจะดีมากประมาณนี้ ผมเชื่อว่าคุณจะผ่านไปได้นะ ชีวิตคุณจะมีอะไรให้เลือกหลากหลายมากขึ้น ท่านที่กำลังประสบปัญหาใด ๆ อยู่ คุณจะพบทางออก คุณจะมีตัวช่วยอะไรแบบนี้เข้ามา แต่ก็ต้องขออนุญาตใช้คำว่าอย่าเพิ่งวางใจสถานการณ์มากเกินไป เพราะว่าตัวเลือกที่เข้ามามันมีทั้งดีและไม่ดีปะปนกัน คุณต้องเลือกดีๆนะครับ ตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณดูแลตัวเองค่อนข้างดีแต่บางทีอาจจะมีเสียสมาธิมีเป๋ๆไปบ้างเพราะว่าคุณอาจจะต้องมีภาระด้านอื่นๆดูแลคนอื่นควบคู่ไปด้วยเช่นกันไม่ต้องกังวลนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้าที่เจ้าทางอยากสื่อสารกับคุณในเรื่องของการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับถ้าคุณไม่ประมาทอยู่แล้วถือว่าเป็นสิ่งดีแต่ถ้าคุณค่อนข้างประมาทขออนุญาตทำนายตามตรงไม่ได้ว่านะถ้าคุณใช้ชีวิตประมาทเช่น ดื่มสุราเมาหรือว่าไปทำกิจกรรมใดๆเสี่ยงๆแม้แต่การความใจร้อนขับรถเร็วหรืออารมณ์หงุดหงิดง่ายปึงปังโกรธใครปุ๊บก็ไปตำหนิเขาเลยโวยวายเลยเสียงดังเลยแบบนี้ขออนุญาตทำนายตามตรงและเตือนกันแนะนำกันตามตรงนะครับอยากให้มีสติมากขึ้นนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางอยากสื่อสารให้คุณมีสติมากขึ้นระงับอารมณ์ให้ได้จะดีมากไพ่ที่ออกมามันไม่ดีไม่ร้ายจะเรียกว่าดีก็ไม่ใช่ร้ายก็ไม่เชิงผมมองว่าบางทีการใจร้อนเกินไปหรือวู่วามเกินไปอาจทำให้เสียการใหญ่ได้หรืออาจจะทำให้เสียมิตรภาพหรือแม้แต่เกิดการทะเลาะวิวาทได้แบบนี้ถ้าคุณประคองสติคุณได้ไม่ประมาทนะครับชีวิตคุณจะง่ายขึ้นมากนะครับแล้วก็สิ่งถัดมาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้าที่เจ้าทางอยากสื่อสารก็คือ คุณมีโอกาสที่จะเสียเงินไปกับเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับใบนี้มาจริงๆทำนายได้2อย่างนะถ้าในแง่ดีก็คือมีโอกาสได้ทำบุญแต่อีกแง่หนึ่งก็คือมีโอกาสที่จะถูกคนมายืมเงินถูกเบียดเบียนทรัพย์สินหรือเหตุการณ์ใดก็แล้วแต่ที่จะต้องเสียเงินแบบไฟบังคับหลีกเลี่ยงไม่ได้แบบนี้ถ้ามีคนมายืมเงินหรือมาขอความช่วยเหลืออยากให้พิจารณาให้ดีว่าคุณไหวไหมเกินกำลังไหมแบบนี้ถ้าปฏิเสธได้ก็ดีแต่ถ้าเป็นเคสที่ปฏิเสธไม่ได้ไม่ว่าจะด้วยเหตุอะไรก็แล้วแต่นะครับก็ขอให้ช่วยไปตามกำลังแล้วก็อย่าไปคิดว่าจะได้คืนหรือไม่นะครับคิดซะว่าทำบุญไปเลยก็ได้นะครับนี่เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่คุณอาจจะต้องเจอนะแล้วก็ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งคือถ้าผ่านช่วงนี้ไปได้นะครับ คุณจะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายดังคำที่ผมแนะนำไปแล้วตอนต้นว่าถ้าคุณไม่ประมาทนะครับแล้วก็มีสติอยู่เสมอเนี่ยนะเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่าย ถ้าคุณอารมณ์ร้อนเรื่องง่ายจะกลายเป็นเรื่องยากและกลับกันถ้าคุณมีสติเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายไม่งงนะทบทวนดีๆใจความสำคัญเลยคืออย่าใจร้อนอย่าวู่วามประมาณนี้แล้วชีวิตจะ ค่อนข้างราบรื่นเลยนะครับราบรื่นเลย ความสามารถมีอะไรอยู่เอาออกมาใช้ให้เต็มที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดใบนี้ทำนายได้หลายอย่างแต่ในบริบทนี้ผมทำนายเรื่องความรู้ความสามารถเอกลักษณ์เฉพาะตัวแบบนี้ความสามารถเฉพาะตัวความชอบเฉพาะตัวสามารถเอามาสร้างงานสร้างอาชีพได้สร้างประโยชน์แก่ตัวเองได้สร้างประโยชน์แก่สังคมได้อะไรแบบนี้คุณมีดีคุณมีความสามารถอะไรเอาออกมาใช้ให้เต็มที่บางคนมีความสามารถแต่ไม่รู้ตัวบางคนมีความสามารถรู้ตัวแต่ไม่ยอมเอาออกมาใช้ด้วยเหตุใดก็แล้วแต่มีความสามารถใดเอาออกมาใช้ให้เต็มที่นะครับนอกจากนี้ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้าที่เจ้าทางอยากสื่อสารก็คือขอให้บริหารจัดการชีวิตให้ดีกว่านี้ถ้าเป็นไปได้ เป็นไปได้ว่าหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตคุณตอนนี้ดูจะยุ่งยากสับสนเกินจะจัดการได้คุณอาจจะมองเช่นนั้นแต่ขอให้ทบทวนดีๆอย่างมีสติว่ามันไม่ได้มีอะไรยากเกินกำลังมนุษย์คนหนึ่งจะทำได้นะครับเพราะฉะนั้น balance ชีวิตดีๆจัดการบริหารจัดการชีวิตดีๆนะครับใครที่รับปากคนง่ายๆได้ครับได้ค่ะใครให้ทำอะไรทำหมดขอให้ลองปรับดูสักนิดหัดปฏิเสธคนบ้างเพราะมีแนวโน้มที่คุณจะ รับภาระหนักเกินความจำเป็นเรียกว่าใครให้ทำอะไรทำหมดเอาภาระคนอื่นมาแบกไว้โดยใช่เหตุนะครับนี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ควรจะปฏิเสธคนให้เป็นบ้างแล้วก็ ผมเชื่อมั่นว่าคุณที่ได้ดูคลิปนี้เป็นคนที่อยู่ในศีลในธรรมหรือทำบุญมากพอสมควรนะครับขอให้ทำต่อไปมาถูกทางแล้วนะครับกุศลผลบุญหมั่นสะสมวันละเล็กวันละน้อยเดี๋ยวก็เยอะขึ้นนะครับคนเราตามความเชื่อเรามีบุญเก่าอยู่แต่บุญเก่ามันก็มีวันใช้หมดไปตามเหตุการณ์แล้วแต่คนจะเจอสร้างบุญกุศลใหม่ๆเติมบุญไว้ตลอดแล้วชีวิตจะดีการเติมบุญนี่ก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องทุ่มทุนสร้างมหาศาลแต่อย่างใดนะครับทำตามกำลังเลยกำลังทรัพย์หรือกำลังกายกำลังใจใดๆก็แล้วแต่มีมากทำมากมีน้อยทำน้อยถ้าไม่มีอนุโมทนากับเขาแบบนี้นะครับส่วนเรื่องการขอพรการมูก็สามารถทำได้นะครับการระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์แบบนี้การนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์สามารถทำได้แต่ก็อย่าสุดโต่งขนาดที่ว่าใครว่าที่ไหนดีแห่ไปหมดแบบนี้หรือว่าไปเชื่ออะไรประหลาดๆแต่นี้ก็ต้องแนะนำตรงๆว่าโปรดใช้วิจารณญาณพอสมควรนะครับแม้แต่การดูดวงนี้ก็ขอให้ฟังไว้เป็นแนวทางเท่านั้นเพราะว่ามันไม่สามารถตรงทุกท่านได้และไม่สามารถครอบงำชีวิตคุณได้คำทำนายผมขอให้ใช้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับเราว่ากันไปตามหน้าไพ่และแน่นอนว่าไม่ว่าณเวลานี้คุณจะดำเนินชีวิตด้วยรูปแบบไหนเส้นทางไหนก็แล้วแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้าที่เจ้าทางยังคงคุ้มครองคุณอย่างเหนียวแน่นเรียกว่าหายห่วงได้เลยคนเรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองแต่จะได้ผลมากน้อยได้ผลดีแค่ไหนอยู่ที่การปฏิบัติด้วยนะครับดังที่กล่าวไปแล้วตอนต้นว่าให้ใช้ชีวิตอย่าประมาทอย่าอารมณ์ร้อนปฏิเสธคนให้เป็นบ้างเวลาจะช่วยเหลือใครก็ดูกำลังตัวเองแล้วก็ทำบุญทำกุศลอย่างสม่ำเสมอพูดง่ายๆว่าเดินสายกลางอย่าทำอะไรสุดโต่งแล้วจะดีนะครับขอให้เชื่อมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณทำอยู่นี้สถานที่ที่คุณอยู่อาศัยตอนนี้กิจการงานของคุณตอนนี้มาถูกทางคุณดำเนินมาถูกทางและมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางคุ้มครองคุณอยู่เป็นอย่างดีขอเพียงคุณเชื่อมั่นและศรัทธายึดมั่นในความถูกต้องอยู่เสมอคุณจะได้สิ่งที่ดีๆตอบแทนกลับคืนมาแน่นอนนะครับย้ำเลยนะไม่ใจร้อนมีสติอยู่เสมอประเมินกำลังของตัวเองทำบุญทำทานเติมบุญเติมกุศลอยู่เสมอแล้วเรื่องยากจะกลายเป็นเรื่องง่ายเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายกันอีกสักหนึ่งใบนะครับว่าวันนี้ไพ่มีอะไรอยากบอกมีคำแนะนำใดๆเพิ่มเติมหรือไม่นะครับขอหนึ่งใบ โอเค ราชินีดาบออกมา Queen of Swords ยิ่งตอกย้ำยิ่งยืนยันคำทำนายของเราวันนี้ว่ามากันถูกทางนะครับ มีโอกาสคำทำนายวันนี้จะเกิดความแม่นยำสูงมาก ถ้าคุณทำตัวได้อย่างราชินีดาบ หมายความว่ามีความเข้มแข็งเด็ดเดี่ยวใจแกร่งอยู่ในตัวเอง เรียกว่าพึ่งพาคนอื่นให้น้อยที่สุดเชื่อมั่นในสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้าที่เจ้าทาง เชื่อมั่นในคุณครูบาอาจารย์แบบนี้ประพฤติตนอยู่ในความถูกต้อง และที่สำคัญย้ำด้วยความเป็นราชินีดาบ มีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวไม่หวาดหวั่นหวั่นไหวอุปสรรคใดๆ แล้วคุณจะผ่านไปได้ด้วยดี มีชีวิตที่เจริญเติบโตไปในทิศทางที่ถูกต้องได้ประมาณนี้นะครับ รับไว้นะ โอเคครับ ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่าน ขอบพระคุณทุกการติดตามแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ